สวัสดีค่ะ มุกข์ลดา สารเพชรนะคะ สังกัดในทีม Honda Racing Thailand Team นะคะ พักไปหลายเดือนแต่ว่าเราทางทีมเนี่ยไม่มีการที่จะหยุดพัฒนาเลย แล้วก็ทางทีมก็มีการให้ฝึกซ้อมอยู่สม่ำเสมอ อย่างรถเล็กหรือว่าทางวิบากเองอะไรต่างๆเนี่ยคือทางบริษัทเองเนี่ยให้การฝึกซ้อมได้อย่างเต็มที่อย่างมุกเองเนี่ยก็ต้องคอยฝึกฝนแล้วก็คอยออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ เราอาจจะไม่ได้ออกไปทางข้างนอก แต่ว่าเราก็คอยแบบฟิตเนสอยู่ในบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ทางทีมเองก็ต้องคอยทำงาน แล้วก็คอยพัฒนารถเนี่ยให้เพิ่มเติมมากขึ้นด้วยค่ะ ปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นมุกเป็นน้องใหม่ในรุ่นของ 600 ด้วย เพราะว่าเพิ่งขึ้นมาจับรถ แล้วก็ค่อนข้างที่จะจับรถน้อย แต่ว่าตัวมุกเองก็ต้องเอาการบ้านตรงนั้นเนี่ยกลับมาทำแล้วก็เรามีจุดผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า หรือว่าทางคู่แข่งเองเนี่ยมีจุดที่ดีกว่าเราตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็เหมือนเอากลับมาพัฒนามากกว่าในเรื่องของการที่มุกได้ลงแข่งปีที่แล้ว ตั้งเป้าค่ะก็จะพยายามยืนโพเดียมให้ได้ทุกๆสนาม แล้วก็จะเก็บประสบการณ์อย่างที่บอกว่าทำการบ้านเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะขึ้นค่ะ ปีนี้ก็สนุกแน่นอนค่ะ